แคปชั่นแปลกๆ ส่งรักษาตัว กระต่ายจับเท้าครูไพบูลย์แน่น ครูไพบูลย์ปวดขาชาครึ่งซีก แอดมิดโรงพยาบาล กระต่ายรับบทพยาบาลประจำใจ พักนี้รับงานรับทรัพย์จะเกิดป่วยขึ้นมา เมื่อกระต่ายพรรณนิภาภรรยาครูไพบูลย์แสงเดือน โพสต์ภาพสามีแอดมิดโรงพยาบาลพร้อมกับแคปชั่น จมปวดขาเบิดคืน สิโตนเดนอ หลับให้สบายนะคะ ฝันดี ผีบายดาก ล่าสุดครูไพบูลย์ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กอัปเดตอาการป่วย บอกขอบคุณร่างกายที่ให้หัวใจและความฝันของฉันใช้งานมาอย่างยาวนาน วันนี้ถึงเวลาพักผ่อน ชาร์จแบตปวดชาซีกซ้าย หนักลงที่ขาและเท้าซ้าย ขอบคุณพยาบาลประจำใจ กระต่ายพรรณนิภา นวดให้ทุกคืน วันนี้เข้าอุโมงค์ทำ MRI รอผลตรวจครับ อยากกลับบ้านแล้วครับ งานนี้แฟนคลับสายเพลงลูกทุ่งอินดี้อดเป็นห่วงไม่ได้ ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม ขอให้หายไวๆ และไม่เป็นอะไรมาก